ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีไปยัง FC ผู้ติดตาม รวมไปถึงอาจารย์ทุกสุ่มทุกค่ายสุภูสุคนนะครับผม พ้อกันอีกคือเก่านะครับในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับ พ่อกับผมหมอน้อยนกเขาใหญ่นะครับ พ้อกันคลิปนี้กะก่อนจะเข้าไปเฮ็ดงานครับผม กะได้พาเจ้า เพชรปากช่องนะครับออกมาเล่นปลาอยู่บ่ไกลหรอกครับจากขุขันธ์นะครับผม ได้สักตั้งสักหยังก็ยังดีนะครับผม ตื่นสวยครับพี่น้องเวลาหน่อย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลากะไปลุ้นและรับชมน้ำกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ติดตามรับชมได้ครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมแต้มที่16เพชรปากช่องนะครับผมโอ้ยลุ่นโดนครับพี่น้อง ว่าขึ้นจักเทือนะครับ เพชรปากช่องครับผม รุ่นโดนนะครับผม อู้นบินไก่เลยเหรอครับพี่น้อง ปุ่นเห็นบ่ครับ ปุ่น เด้อปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานย่างลงไปเอานกเด้อ ตั้งแต่พี่น้องบินไกลอีกต่างหากนะครับ สิขึ้นก็บ่ขึ้นสิขึ้นก็บ่ขึ้นนะครับ ถึกนิ้วครับผม นกมันหลายตัวนะครับผมมันคือสีลังเลกันย่านกันนะครับ ลงทั้งสองข้างเลยครับ อยู่ในต้นไม้ก็เต็มนะ จักตัวใดเป็นตัวใดล่ะครับผม จักตัวใดถือกล่ะพี่น้อง นกมันหลายตัวนะครับ ถือกนิ้วนะครับผม ขึ้นหวานหมานเจี๊ยบคือเก่านะครับอาจารย์เก่งกองทิพย์จัดให้นะครับผม นี่นะครับตัวตนนะครับผม ลงทั้งซ้ายทั้งขวาพี่น้อง กะสิเก็บก็คือจังได้รุ่นอยู่ ก็เลยแซ่ไว้นะครับผม ก็ใช้เวลาลดเติมนะครับผม25 นาทีนะครับ ก็สิถือนะครับผม จากกุกโบหูนะครับผมเพราะว่ามันหลายตัวนะครับมันไล่ตีกันเต็มไปเบิดเลยนะครับ มาย่ำเศร้าๆนะครับผม ก่อนสิเขาไปขึ้นเวทนะครับ แต้มที่16เจ้าเพชรปากช่องนะครับผมขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับ ก็เก็บขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต้มที่16ของเจ้าเพชรปากช่องนะครับผม นี่นะครับก่อนสิเข้าไปเฮ็ดงานนะครับผม สวยเหรอพี่น้อง กาสำหรับคลิปนี้กับประมาณนี้นะครับผม กาขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เบิ้งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปใดต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกไม้ก็ขอให้มัน เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปครับผม พอได้โมอยู่พี่น้อง พอได้แกะคืนอยู่ครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม